ตอนนี้ล่ะ ใช้เทรนทิส
โอเคนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่ในช่องของผมนะ ก็
เฮโรมาสึ
ผมจะมาถ่ายยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Minecraft ครับ
การต่อสู้คือผล battle นะ นี่ผลโอเรนใช้ซะสิ
เออเออที่แล้วเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ที่เออผม
เฮโรมาสึ
บอกว่า บอกทำไมมันเป็นแบบนั้น
ฉันชนะแล้วนะ เธอต้องไปกับฉัน
ผมไปไม่รู้สาเหตุละ
ตามสัญญาล่ะ เดี๋ยวสิ
พอผมรู้ผมก็ ไปละ ก็ไม่มีอะไรละ
ดานี่มาแล้ว
ก็เลยมาถ่ายคลิปนี่แหละ
กลับมาแล้วจ้า คุณครูพี่เมีย กลับมาแล้วเหรอคะ คุณครูเหรอ
โอเค
คุณพรีเมียร์
ได้ไม้มาประมาณนี้
เป็นครูของโรงเรียนอนุบาลนี้เหรอครับเนี่ย
จ้า
ก็
ทุกคนเป็นเด็กดีหรือเปล่าล่ะ
ผมมาหัดเล่น Minecraft นะแต่จริงๆผมก็เคยเล่นมานานแล้วแหละ
เราเล่นแล้วมาทะเลาะกันด้วยฮะนี่นี่ วันนี้จะเป็นโปเกมอนแบบไหนเหรอ ฮะพิกาจูเหรอ ว้าวว้าวเย่เย่ วันนี้พาพิกาจูมาสินะคะ พามาเหรอ ยอดเลยฮะ ผมเพิ่งเคยเห็นตัวจริงเป็นครั้งแรกเลย นิ้วด้วย
อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับผม
เหนื่อยหน่อยนะจ๊ะ ดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่ใช่โปเกมอนป่า ใช่แล้วค่ะอาจารย์ใหญ่ เจอกับพวกซาโตชิคุงนะคะ ขอโทษ
โอเคตัดมาละ เมื่อกี้มีเสียงรบกวนนะครับผม
เจ้าหญิงแดกที่โรงเรียนอนุบาลนั้นสินะ ไม่ระวังตัวกันเลยฮะ
เดี๋ยวผมจะ
เนี่ย
รีบตัดไม้แล้วก็
เมียจังตรงนั้นน่ารักมากเลยล่ะเนี่ย
เออ
จริงๆเลยเนียสเองก็โดน
ระวังครับ ตัดไม้แล้วก็ ไปสร้างบ้านนะครับ
แล้วเนี่ยแต่ว่านิวเรียนจังก็น่ารัก
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
นั่นแหละเนี่ย ละเมอเลย
แบบเนี้ย
ก็ผมตั้งใจว่าจะให้มี
ใช่ค่ะท่าน วันนี้ต้องจับพิคาชูให้ได้
ห้าสิบ part
แล้วก็จับเมียตัวนั้นให้ได้ด้วย
ขอจับหน่อยได้ไหมคะ ได้สิ ว้าวตัวนุ่มจัง แล้วก็จะชอบใจมากเลยนะ เอ๊ะจริงเหรอ
สับกันที่นี่วันนี้จะพบโปเกมอนมาฝึกกันนะครับนะ
ได้เหรอ Nice idea นั่นสินะ เยอะก็อยู่ตรงไหนนะ
แล้วก็ข้ามไปผักแป๊บ นี้ก่อนเราสู้แมงมุมไม่ได้แน่นอนดูจากสภาพ ผมกากขนาดนี้
ว้าวยายาโกมะล่ะฮะ
ผมเล่นในโทรศัพท์นะ
มีมักโกะโฮโรบีกับฮาริมารันด้วย แล้วก็มีเดเด เน่ด้วยนะ ว้าว
อู้มีม้าด้วย
จริงๆแล้วเขาชอบโปเกมอน
โอเคเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันแถวนี้แล้วกัน
เขาออกจะขี้กลัวนะ ว้าว
ผมหาแกะอีกตัวหนึ่งก่อนนะ
เริ่มรู้สึกดีจังเลยอะ ใช่ไหมล่ะ พี่แปลงขนให้เขาทุกวันเลยนะ นะ
นี่ไง
เขาโฮรูบีใหญ่ขนาดนี้เลย
แบกเป็นแกะด้วยละกัน
แรงมากนะ ให้ขุดหลุม
โอเค ได้แล้ว ครับเตียงก่อนเลย นี่ นี่ แล้วก็
โอ้ยจะไม่เจ็บใช่ไหมะ
เราสร้างกล่องมาสองกล่องก่อน
เจ๊ รู้สึกแปลกๆแต่ว่าก็รู้สึกดีละ ใช่แค่ ให้ลูกจะอ่อนโยนใครไม่มาเราจะยิ่งดีใจนะ เจ๊มาเลยมา
ข้าวหมูเพิ่ม
เนะเนะ เยอะแยะเข้ามา ให้ดิเปียด้วยนะ
โอเคได้เวลาสร้างบ้าน สร้างบ้านตรงนี้แล้วกัน
เคโรมัสเป็นอะไรเหรอ คงเพราะ battle แพ้นิมเฟียนะครับ ดูเหมือนว่าจะช็อกเพราะทักษะยั่วเสน่ห์อยู่ด้วยอ่ะ นายก็ร่าเริงได้แล้วนะเคโรมัสึเคโร เห็นไหมมีโปเกมอนเยอะแยะเลย ชื่อแลนดี้สินะ ฉันชื่อซาโตชิ ว่าไง ลองมาเป็นเพื่อนกับเคโรมัสึมา ฮะ
ผมดูโปเกมอนอยู่นะ
ไม่ต้องห่วงนะไม่มีอันตรายหรอก
ก็เป็นการ์ตูนที่ผมชอบเหมือนกัน
ไม่ฮะไม่เป็นไรฮะงั้นลองให้อาหารโปเกมอนไหมล่ะ ไม่เอาหรอก มันน่ากลัว เอ๊ะไม่เป็นไรหรอก อันนี้แลนดี้คุณดูสิ แหม ไม่ยอมถูกหลอกหรอก โปเกมอนคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เอ๊ะฮาเนโกะนี่
สามบล็อกนะ
ผมแค่อยากเป็นเพื่อนกับฮาเนโกะเท่านั้นเอง
โอเค
แล้วทำไม เกิดเรื่องแบบนั้นเหรอเนี่ย
อาจจะมีอะไรบางอย่างทำให้ฮานิโกะตัวนั้นตกใจก็ได้นะ
ไม่รู้หรอกนะว่าเคยเกิดอะไรขึ้น แต่โปเกมอนเนี่ยสนุกนะ เออ
ไม่ต้องคิดมากแล้วนะแลนดี้
เออปีกาจูถึงอย่างนั้น ถึงอย่างนั้นโปเกมอนก็น่ากลัวอยู่ดี ผมผมเป็นเพื่อนด้วยไม่ได้ ค่ะ เด็กทุกคนสวัสดีค่ะ
พวกเนียสเออไม่ใช่ไม่สิ พวกเรามีการแสดงอันน่าอัศจรรย์มาให้ชม ขอเชิญทุกคนมาชมได้เลยนะเนียสที่ปั๊บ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 
ไปกันเถอะแลนดี้ อะไรกันเนี่ยวันนี้เราจ้างการแสดงมาด้วยเหรอเออเปล่าค่ะไม่ได้จ้าง พวกเราน่ะเป็นอาสาสมัครที่มามอบช่วงเวลาแสนสนุกให้กับเด็กๆยังไงล่ะคะ
ฮะ เปล่าเพลิน
อ๋อผมเองก็อยากลองบ้างจังอะ
ทันแบทันแบ
ปั๊บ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 
ด้วยความยินดีเลยครับเชิญขึ้นไปเล่นให้สนุกเลยแบ
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
จริงเหรอครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ขอบคุณมากเลยครับนี่และนี่ก็มาด้วยสิโอ้เออเดี๋ยวก่อนครับ
ทั้งเด็กชายทั้งเด็กหญิงและโปเกมอนทั้งหลายเชิญขึ้นเวทีได้เลยแบ
เอาล่ะทุกคน เชิญใช้บอลนี้กันได้เลยจ้า
ตรงนี้เหมาะกับผู้ที่เล่นเป็นครั้งแรก แล้วไม่ต้องแย่งกันได้กันทุกคน
ขอด้วยขอด้วย ผมด้วยผมด้วย
ค่อยๆนะค่อยๆอ่ะไป
ทุกคนได้บอลกันครบหรือยังแบ
ใกล้มืดแล้ว
ครับ งั้นก็จะเริ่มแล้วนะพอให้สัญญาณแล้วโยนบอลได้เลยนะ
หนึ่ง
สอง แย่ อะไรนะ อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอ ไม่จริงเกิดอะไรขึ้นเหรอ
พวกอาสาสมัครไปไหนแล้วเนี่ย
พี่สาวคะ เราจัดนี่ก่อนเถอะก้าวขาระวังด้วยนะ
เร็วเข้าทางนี้ครับ
ทุกคนไม่เป็นไรนะ ครับปลอดภัยดีครับ ลงไปหมดแล้วสินะ เฮ้ยอ้าอ๋อ ซาโตชิเป็นอะไรไหม นี่เฟียอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเหรอ ถ้าถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วล่ะก็
พวกเราก็พร้อมที่จะแถลงไข
เพื่อปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย
เพื่อปกป้องสันติภาพของโลกใบนี้
เผยความชั่วแห่งสัจธรรมและความรัก
โอเครีบนอนก่อน
โกโก้ผู้แสนน่ารักและทรงเสน่ห์
มูซาชิ
โคจิโร่
เราสองคนแก๊งร็อกเก็ตแห่งจักรวาล
ไวท์โฮพรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่
ส่วนฉันก็เนียสไง
แก๊งร็อกเก็ตเหรอ ก็ขอปฏิเสธ
หน้าทางสะดวกเดินหน้าเต็มกำลัง
หยุดนะมิสทูเนเฟีย ไม่ยอมให้หนีหรอกนะเฮ้ย ซาโตชิ และดีและดี อยู่ไหนน่ะอ๋อ และดี
นี่ชะมัดเลยฮะ เจอนี่หน่อยเป็นไง
ยายาโคมะ
ไม่เลวเลยนั่นเนียส
เท่านี้พิกาชูและนิมเฟียก็เป็นของพวกเราแล้วสินะ
อุ๊ยบางอันก็ไม่สมส่วนแฮะ
ว่าแล้วเชียว รถวิ่งอยู่ จะไปที่ไหนกันนะ พิกาชู นิมเฟีย เฮ้ยรอก่อนนะ
โอเค
แลนดี้อยู่ไหนนะแลนดี้แลนดี้
แลนดี้ ทางนี้ไม่เจอเลยค่ะ
หายไปไหนของเขานะ
หรือว่าจะ
ครับ อาจจะหนีออกมาไม่ทันก็ได้
งั้นแลนดี้ยังอยู่ในรถบรรทุกนั่นเหรอ
ไปช่วยเขากันเถอะ อาจารย์ใหญ่ฝากดูแลพวกเด็กๆด้วยนะคะ ระวัง
ฉันก็จะไปด้วยค่ะ
พวกเราก็ไปด้วยยูเรกา
ผมไม่น่าตกมาเลยนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ แลนดี้ฮาโนมัสึทำไมถึงซาโตชิ ไม่ต้องห่วง ฉันมาแล้ววางใจได้เลย พิกาชู นิมเฟีย จะช่วยออกมาเดี๋ยวนี้ล่ะ
บล็อกไม่พออีก
ยายาโคมะ ทำไมมาอยู่ที่นี่แล้วซาโตชิอยู่ไหนหรอ
พร้อมนะ เอาเลย เอเท
มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
แข็งชะมัดเลยฮะ
มาฝั่งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ขอร้องละ แลนดี้มาช่วยพวกเราที เฮ้ ฉันอยากช่วยพิกาชูกับนิมเฟียให้ได้ แต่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 ว่า
อย่ามาเลยฉันสู้แกไม่ได้หรอก
ผมกลัวนะผมช่วยอะไรไม่ได้หรอก เรื่องนั้นไม่จริงหรอกถ้าจะช่วยทุกคนต้องเพิ่มกำลังของแลนดี้ก่อนนะ นิมเฟีย วัตถุอุโทเพียเนี่ยมันคือ งั้นผมจะช่วย ต้องแบบนี้สิ อืม เอาแล้วนะแค่ละ อืม หนึ่งสองห้า อีกนิดนึง หนึ่งสอง สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว
part นี้ก็ part นี้ก็น่าจะ
คงจะบอกว่าขอบคุณนะ
ไม่มีคนมาเล่นด้วยกับผมนะแต่ รอดูก่อน part ไหนจะมีคนมาเล่นกับผมเดี๋ยวผม
นิมเฟีย
เดี๋ยวผมจะเข้ามาค่ะ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่ยังไม่จบนะ
ดีละต่อไปก็พิกาชูนะ
เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมสร้างบ้านเสร็จเลยละกัน
เหมาะมากเลย
โอเคนะครับผมผมสร้างเสร็จแล้ว
ดอกไม้น่ารักจังเลยนะ
ดูดิ ไม่ค่อยสวยเลย ก็มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ แต่ผมก็เลยจะไปหินไว้
ไง ทุกคน
ผมเก็บพวกบล็อกไว้นี่
โปเกมอนที่ฉันจะแนะนำในวันนี้ก็คือทริมเมียนไงล่ะ
โอเค
ทริมเมียนนั้นเป็นโปเกมอนพุดเดิ้ล
คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้
มีความเฉลียวฉลาดและซื่อสัตย์ต่อเทรนเนอร์เป็นอย่างมาก หากไม่ใช่คนที่มันไม่ยอมรับแล้วล่ะก็มันจะไม่เชื่อฟังโดยเด็ดขาดเลยล่ะ
อีพีหน้า ก็
สำหรับเทรนเนอร์ที่ชอบความสวยงาม
ผมหาจากร้านไหนแล้วนะ
ก็จะใช้ขนของมันกระตุ้นความสร้างสรรค์
อีพีหน้าก็
แล้วนำเสนอแบบตัดขนต่างๆ
ผมจะ
เพื่อที่จะเป็นผู้กำหนดเทรนเนอร์ที่นำสมัย
ผมจะแข่งกลางพวกหนังให้ดู
ถ้าอย่างนั้นมาลองชม original style ของฉันกันเถอะนะ
แต่จะเป็น Roblox ก็ได้ใครจะไปรู้
โรดอมฝากด้วยนะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง ใน
โอ้โห
แบบ
ไม่ชอบแบบนี้อย่างนั้นเหรอ
Blox Fruits แน่นอน ไม่งั้นก็เป็นคลิปปกติ
อ้าวทุกคนมาดูพร้อมกันเลย
นอนแป๊บ
การผจญภัยครั้งหน้า
ฮาริมารอนจอมสกละเพราะทานมาการองของทุกคนจนหมดก็เลยอ้วนจ้ำม่ำ
อีอ่ะ
ไม่ต้องห่วง
อี พี หน้าของ Minecraft
ปล่อยเป็นหน้าที่ของผมเองลดน้ำหนักด้วยการ battle ครับ ร่างกายที่หนักอึ้งนั้นต้องเอ็กซ์ไซส์
เรา
ตอนต่อไปของ Pocket Monster เอ็กซ์วาย
เอ้ย ผมจะพาเพื่อนมาเล่นด้วย
ฮาริมารอนปะทะมาฟ็อกซี่ไดเอทแบทเทิลเหรอ
รอดูก่อน จะมีคนมาเล่นกับผมหรือเปล่า
ทุกคนมาจับโปเกมอนกันเถอะ
ถ้าเขาว่างอะนะ ถ้าเขาไม่ว่างก็ไม่ได้มา
รู้ไหม
โอเค
ฉันเห็นเมฆฝนครึ้มดำข้างนอก
จบแต่เพียงเท่านี้ ขอ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งขอหนึ่งไลค์
บรรยากาศอ้างว้างกำลัง
หนึ่งไลค์พอ
ลงมาข้างล่าง
จบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
รู้ไหม ว่าอุณหภูมิ รวดเร็วเท่าไหร่
เพื่อ ให้คนอื่นมา ดูช่องผม
ต้องการใครบ้างไหมคน
ผมก็ ถ่ายคลิปไม่เก่งมากแต่จริงมันควรจะกว่านี้แหละ แต่ผมว่าผมจะไปรอ Roblox กันนะ
ใจฝนตก
ผมว่าผมจะไปรอ Roblox ก็เลย ใช้เวลา
ฟ้าไป
หนึ่งชั่วโมง
ฉันจะเดินร่วมทางเธอเอง
ไม่หรอกนะหนึ่งชั่วโมง
มือของเธอ
แต่
และขอ
คลิปก็อาจจะไม่ยาว
ของฉัน
แต่ผม
ลงไป
อาจจะมีความรู้สึกว่าเป็นชั่วโมง
ว่าไปที่
โอเค คลิปนี้จบไปแล้วนี้นะครับผม
ฉัน
คลิปหน้าผมจะต้อง
คนได้ไหมอยู่เคียง
หาคนมาเล่นด้วย เพราะผมไม่กลับมาเล่นนานมาก ก็ต้องมีคนมาเล่นกับผมนะ โอเค เดี๋ยวงั้น ถ้าไม่มีใครมาเล่นเดี๋ยวผมจะไปปรึกษาเอาละกัน โอเค คลิปนี้จะได้นี้ บายบาย จุ๊บจุ๊บ